สวัสดีครับพี่น้อง มีผู้ใดอยากได้เกิบบ่ครับ <laughs> มีผู้ใดอยากได้เกิบบ่สิลักเกิบไปให้ <laughs> เกิบหลายหลาย <laughs> เรือนใหม่นี่ โอ๊ย เกิบหลายเนาะ <laughs> ป๊าดโถ ลักเกิบให้พี่น้องก่อนนะ หยอกหยอกนะครับ หยอกหยอกอะ หลังจากที่ request กันมาว่าอยากเบิ่งด้านในเพิ่นเฮ็ดหยังกัน ผมว่าน่าจะเป็นการขึ้นเรือนใหม่เดะ อันพี่น้อง เพิ่นขึ้นเรือนใหม่อีหลี
ไปเอาผ้าขาวอยู่ค่ะ มันไปเอาผ้าขาวอยู่ไหมจ๊ะ พอหยุดไปเอา
ที่ส่งเลย
เวียนหัวเวียนหัว จะรอผ้าขาวค่ะพี่น้อง
พุทโธสัพพยุตยาโนธัมโมโลกุตโรวโรสังฆมัคคารตโตจันนิเตตังรัตนตยังเอเตสานุภาเวนะ สัพพทุกขาอุปัฏฐวาอันตรายาจัก วันตุเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เจ๊ พ่อโจก็มา
มื้อนี้แม่นมื้อวันดีมื้อเศรษฐีมีลูก
มาแล้วพาเข้ามาแล้ว
แบกคนไปหาบ่ยากเสาเฮือนไปเป็นเรื่องงามออกไม้เอาต้นใหญ่ลำนุ่งลำยางจังได้เอาเนื้อหนังต้นหอเนื้อเนา จังบอกเจ้าผู้ขาหมู่เทวดาเฝ้าอยู่เฮ็ดน้ำปูสร้างผู้สอนต้นมันงอพดคงเพิ่นให้จงอย่าตัดมาบ่งามตาเอาไว้ก่อน เอาบอนต้นคือปัดลำเพียนเอาดังเสาเมรุราชเอาดังอาจห้องผ้าจังเอามาผูกเป็นเสาเฮือนอยู่ ดีกว่าหมู่แล้วไอ้จิกแม่หั่งจังมายังเสาขวนเสาแหกจังได้แบกมาหาขั้นได้มาเก้ากำเก้าศอกจังได้บอกเทพาขอเพิ่นมาเป็นห้องนอนแพมาปลูกให้แม่นอนเย็นนอนกลางเว้นก็ให้ได้เงินหมื่นถ้านอนตื่นก็ให้มีเงินแสน ตั้งแก้วแหวนหลายหลากจังได้เอาขวนผากตัดเป็นตอนห้อนเป็นงาต้นเพิ่นว่ามันโกนต้นเทอโคนเพิ่นหามต้นมันงามปลายมันตายบ่ดีหลายอย่าไปต้องอย่าไปห่วงเอามาผิดตำราพวกพ่อแม่คนเฒ่าแก่โบราณเอามาปลูกเป็นเฮือนเป็นซ่านมันบ่ราบรื่นบ่สดชื่นตัดเอาขั้นตัดได้เสาสิบสองต้นอย่าให้มันโกนขวางทางอย่าให้มันว่างกลางให้ต้นไม้ใหญ่ไฟล้นอย่าพากันไปขวนไปแก่ต้นแก่แดปลายมันตายสิ่งเพิ่นหมายบ่ชอบอย่าประกอบเป็นเฮือนซ่านปลูกเป็นล้านคนเกิดบังเบียดคนเสนียดโจราอย่าเอามาเป็นกระทอดอย่ามาจอดเป็นสางอย่ามาว่างเป็นคือเขาพันเจ้าล่มเจ้าอย่าจมโมหังให้เจ้าฟังเจ้าชวนขวนเสาแหกเจ้าก็อย่าได้หนีเด้อขวนเสาขวนเจ้าก็อย่าได้แลนให้เจ้าไหลคือแหวนพระเมธาให้เจ้าลงมาอยู่น้ำกันลี้ไล่ลี้ไล่ให้เจ้าย้ายทั้งกลางดงให้เจ้าลงทั้งกลางคือขวนแขนนางอยู่อย่าหลงอยู่กองข้างให้เจ้าย่างไว้ไว้เสียงเล่ไล่แม่ง่วงห้องเจ้าจะห่วงอยู่กลางดงให้เจ้าลงมาสู่ให้มาอยู่น้ำหลาน
เปิดหนึ่งเก้าเก้าหมู่สี่โอ้เฮ็ดให้ดีงาม
เป็นเฮือนซ่านจิตต่อให้เจ้ากอกองคำให้เจ้านำกองแก้วมาฮอดแล้วเจ้าจะหนีไปใสมาใสขวนไม้จิกก็ให้เจ้ามาอยู่ขวนไม้ดูก็ให้เจ้ามาเวียนขวนไม้ตะเคียนก็ให้เจ้ามาใหญ่มาสุ่มไผ่ลูกหลานมีแห้งขวนไม้แดงมาเฮี้ยงแม่แต่เอามาเป็นแม่หัวกันได
ที่ได้เข้าไปอยู่ครับ พ่อโจ แม่บีพ่อหนุ่ย
มาเป็นฟิงไฟให้หนึ่งเขามาอยู่เผาน้ำหลานมาอยู่ซ่านว่างแจงหอยตอมแจงกระบวยน้ำเด้อ
เพิ่นตอนนี้เพิ่นเป็นพิธีของ เจ้าของบ้านอยู่เด้อครับเด้อ
บอนนี่บอนพระเจ้าเพิ่นโปรดสัตตานิกรบอนแม่นางธรณีเอาคำผูกไว้พระกันไทยวายุสุขสวัสดีหมื่นพันปีจะได้มีโพยไฟมาต้องบัดนี้ให้พวกเจ้าได้นั่งอยู่ห้องแก้วกองเงินกองคำให้แม่น้ำแก้วแหวนมาให้องค์ปุอะโมมะมุนมั่งแล้วตั้งต่อผูกแปลงไปพระเป็นใจโพธิเจ้าเพิ่นวดีบอนนี่แต่ก่อนที่พระเจ้าเพิ่นสร้างโพธิสมภารป่าแพ้พญามารผู้สาโหดบอนนี่บอนพระเจ้าเพิ่นมาโปรดสัตตานิกรและตัวบอนแม่นางธรณีเอาคำผูกไว้พระกันไทยว่าอยู่สุขสวัสดีหมื่นพันปีจะได้มีโพยไฟมาต้องบัดนี้ให้เจ้าได้นั่งอยู่ห้องแก้วห้องกองเงินกองคำให้แม่น้ำแก้วแหวนมาหาย
ห้าพันพัน
แล้วตั้งต่อผูกแปลงไปพระเมตไตรโพธิเจ้าว่าดีบอนีแต่ก่อนที่เพิ่นสร้างโพธิสมภารป่าแพ้พญามารผู้สาโหดบอนีบอนพระเจ้าเพิ่นโปรดสัตตานิกรบอนแม่นางธรณีเอาคำผูกไว้สาธุการสาธุมั่งมีสีสุขข้าวของเงินทองเด้อชื่อเสียง
คะแนนแน่นๆครับผม สาธุสาธุสาธุนำกันเด้อครับเด้
ตลอดกาล หญิงอิงก็ดีผมสามสิบคะแนนมาเห่าเจ้าเด้อเก้าสิบคะแนนมาโฮมเจ้าเด้อหล่ะเด้อจะเห็นคนแลนมาโฮมจิตคนทั้งหลาย
อ
ที่คักที่คืนเอาจนสร้างมาตื่นมาฟังเสียงเจ้าเด้อองค์สารสิแสนมาเฮาเก่าสิแสนมาโฮมให้นาเจ้าดีสีเจ้าเกิดใต้สีฟ้าเขาว่าเจ้าดี เจ้านี่แหละแม่ลูกรุ่นมีฟ้าเจ้านี่แหละแม่ลูกหลาพระเจ้าฤาษีสิปากต่อใต้ใต้กะไล่เรื่องเฮือนสิปากต่อเดือนเดือนกระท่า สิปากต่อสร้างสร้างมันก็มากราบวันท่าสิปากต่อกากากะไล่เรื่องเนื้อสับปริเตกาต้นทูไฟสนผิดบุญและแอน
หลายๆคอมเมนต์นะครับ ผมก็ ขอ เชิญชวน ให้พี่น้องนะครับ ร่วมคอมเมนต์ร่วมยินดีนะครับผม แต่ก็เชื่ออยู่แล้วล่ะว่า เอฟ ซี ก็คงจะ ร่วมยินดีกับครอบครัวของน้องอยู่แล้ว แล้วข้อยสิเว้าช้าเฮ็ดหยังนี่ เบิ่งบ้านนะครับ เบิ่งบรรยากาศภายนอก เบิ่งจากหลายหลายคนก็คงสิเห็น จากหลายหลายช่องแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็สิถ่ายให้เบิ่งอีก อืม บ้านหลังใหญ่หลังโต ยินดีกับความสำเร็จของ ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นี่บรรยากาศภายนอกนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่านบ่ได้เข้าไปข้างในเพราะว่า เต็มเอียดเดียด ด้านนอก ออกมานั่งตากอากาศครับ หลังจากที่เมื่อคืนเบิ่งหมอลำเบิดคืน ผู้ใดล่ะมาสร้างมีมอีกพ่อใหญ่ <laughs> พ่อจิตตะ ข้อยละว่าแต่ไผ นี่ครับ นี่คือหนึ่งในบุคลากรสำคัญ เพิ่น
เติบหนึงนี่ครับคนนี่ได้ขนาดนี้
โอ้ยข้อยว่าแต่ไผ
เติบหนึงอีหลีเด้อครับเฮ็ดได้ซ้ำนี่
นี่แหละครับบ้านหอบฝันครับ ต้องฝันก่อน ต้องต้องฝันก่อนจั่งสิสามารถอวยพรได้นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากอวยพรให้น้องต้องมาหลับคือพ่อชิตะ แล้วก็ฝัน
เข้าไปในฝัน
เข้าไปในฝัน
เป็นความรู้ใหม่ด้วยนี่ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะคุณตำรวจ
ครับผม มันเป็นเคสครับบ้านหอบฝันครับ
อันนี้ยศไม่ได้เป็นเจ้าหน้า
<laughs> โอ้ บรรยากาศอบอุ่นนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ผมกันถ่ายคอนเทนต์ พ่อชิตะ โอ้ยเนาะ
เจ้าเจ้าเลย มันคือเรื่อง
โอ้ยเนาะ พ่อชิตะ หนึ่งในบุคคลสำคัญนะครับของอีหล่าน้อยคือกันนะครับ แกเป็นคนที่ไม่ค่อย <laughs> บ่ค่อยออกหน้าออกตา แก แกทำเพื่อลูกแล้วแกก็มานอนเล่นเนี่ยครับ <chuckles> แกจะอยู่เบื้องหลังอีหลีนะครับ นี่คือหนึ่งในบุคคลสำคัญ อ่ะ พี่น้องนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ ไปหยอกพ่อใหญ่อาชิตะก่อน <chuckles>
เบิดแนวสิเสียแล้วแล้วว่า
โอ้ย